กำลังมองหาอีโคคาร์ไว้ใช้งานชอบเป็นแบรนด์ Mitsubishi ตักขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพใหม่ป้ายแดงปีใหม่ไมล์น้อยเลยนะคะ Mitsubishi Mirage 1.2 รุ่น GLX คันนี้รถปี 2021 นะคะ ราคาเปิดขายอยู่ที่ 309,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ ตกผ่อนเดือนละประมาณ 5,400 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์นะคะใช้ไปอยู่ที่ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ใครกำลังมองหาอีโคคาร์ไว้ใช้งานขอแนะนำคันนี้เลย คันนี้ออปชั่นมาครบจัดเต็มมาให้แล้วนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนพร้อม ตัวจอมีกล้องถอยหลังมาให้กันแล้วนะ ใครชอบคันนี้นะคะ อย่าพลาดชมในคลิปเต็มกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอีโก้คาร์มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพามาชมรถเข้าใหม่ของเราคันนี้เลยนะคะ คันนี้โฉม Minor Change หน้าชนป้ายแดงกันเลยนะ เป็นเจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 รุ่น GLX รถปี 2021 นะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ 309,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆได้ 84 งวดกันเลยนะ ตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 5,400 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์ใช้ไปอยู่ที่ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ใครกำลังมองหาอีโก้คาร์ไว้ใช้งาน สนใจเป็นแบรนด์นี้ถูกอกถูกใจชอบแบรนด์นี้ต้องจัดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Mirage เป็นลักษณะเก๋งเล็กแฮชแบ็ก5ประตูนะคะพี่ๆนะ ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยก็สุดพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ 48 งวดนะ หรือเครดิตดีอยากผ่อนยาวๆได้ 84 งวดกันเลยนะคะ ผ่อนยาวๆ 84 งวดก็จัดได้เต็มนะคะ ตอนนี้นะคะตักอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ 68 นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ของเราเลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะ ใครชอบนะคะ มาทดลองขับมา test drive ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวตักพาดูออปชั่นภายนอกภายในนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างของตัวรถกันว่าคันนี้สวยเดิมขนาดไหนนะคะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นโลโก้ Mitsubishi แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็น เส้นตรงๆแบบนี้นะคะ2เส้นนะ กันชนก็สวยเดิมแนบสนิทนะคะ คันนี้สีขาวสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยการแกะทำสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในคมนะ คันนี้สภาพสวยเดิมนะคะ ดูเหลี่ยมสันคมที่ฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยการบุบการแตกการหักนะคะ ดูด้านข้างนะคะ นี่แก้มรถนะคะ สีเดียวกับตัวประตูเลยนะ กันชนสีเดียวกันเลยนะ ซื้อคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้ กระจกด้านข้างเป็นกระจกพับปรับแบบไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ สภาพสวยเดิมกันเลยนะคะ มาในส่วนของล้อกันบ้าง ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะคะพี่ๆ เป็นล้อกระทะนะ ล้อกระทะเนี่ยขนาด 14 นิ้วนะคะ 14 นิ้วนะ แต่ยางเนี่ยเป็นยางปีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ คือยางปี 2021 นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ซื้อไปเอาไปแต่งซิ่งหล่อๆเท่ๆกันได้เลยนะ ให้ดูตรงหัวโช้คนะคะลำดับต่อไป หัวโช้คสวยเดิมกันเลย ไม่มีร่องรอยริ้วรอยการชนการทำใหม่นะคะกิฟล็อกอยู่เดิมครบๆเลยนะคะ เดิมจากโรงงานนะสำหรับคันนี้ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ สภาพสวยเดิมนะ ราคาปรับลงจากเดิม 30,000 บาทเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ให้แล้วนะคะแล้วก็มีเสาอากาศนะ ตรงกลาง ไฟท้ายตรงนี้ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ ไฟทับทิมนะคะไฟท้ายแบบทับทิมนะคะ ตัวนี้สวยเดิมเลยนะคะ เป็นตัว 5 ประตูนะ ให้ดูโครงสร้างกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครไม่สบายใจนะคะ สามารถเอาช่างมาตรวจสอบได้เลยนะคะ หรือว่าเอาเลขเครื่องเลขถังเอาไปทะเบียนไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะสำหรับที่ร้านเรารับประกันซื้อรถคุณภาพเกรด A มาค่ะให้พี่ๆอย่างแน่นอน ตัวนี้ท้ายเดิมสวยนะคะนี่ค่ะ ไฟเดิมแท้นะคะจากมิตซูเลยนะ ไม่มีร่องรอยการแกะการทำนะคะคันนี้ได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ดูซีลเดิมจากโรงงานนะคะนี่ จิกไปมันจะมีรอยเล็บนะคะ ตัวนี้จะเป็นซีลเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะสำหรับคันนี้ ถ่ายให้ดูกันชัดๆแบบนี้เหมือนมาดูรถเองที่เพชรยนต์กันเลยนะคะพี่ๆ ใครกำลังมองหาอีโก้คาร์ไว้ใช้งานไม่ได้ซีเรียส เรื่อง ตัวโครงสร้างมันที่ว่าจะเล็กกระทัดรัดนิดนึงนะคะ แนะนำคันนี้เลย ให้ดูยางอะไหล่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีเป็นตัว ยางอะไหล่ให้นะพี่ คันนี้พอดีเขาถอดออกไปค่ะ เดี๋ยวจะมีเป็นตัวยางอะไหล่ให้ ตัวนี้นะคะเบาะสามารถพับปรับอิสระได้แบบ 40-60 นะคะ เบาะข้างในนะคะ เป็นโทนสีดำนะ เป็นเบาะผ้าสวยๆแน่นๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ค่ะ เบาะผ้าแน่นสวยเดิมเลย ตัวนี้เดี๋ยวดึงขึ้นได้นะคะเบาะมันพับปรับได้แบบ 40-60 นะ ดูรอยหัวน็อตต่างๆนะคะสวยเดิมอย่างแน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยการแกะนะ ใครชอบคันนี้นะคะติดต่อตักมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0659169359 นะคะนี่ค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะนี่รอยซีลเดิมนะคะจากโรงงานนะ ขอบประตูแน่นๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคันนี้สภาพสวยเดิมจริงๆเดี๋ยวพาดูด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้เป็นกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะคะตักเช็คให้แล้วนะคะเดิมแท้จากศูนย์นะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะนี่ไมล์ 6,300 กิโลเมตรนะคะในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะมีแอร์แบ็ก2ลูกนะคะพี่ๆ ตรงนี้เป็นจอนะคะเป็นจอทัชสกรีนนะ เนี่ยค่ะจอทัชสกรีนกดได้หมดเลยนะคะ ตัวเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะนี่ เกียร์ออโต้สวยเดิมเลย ตัวนี้เป็นสีดำแบบ piano black นะคะแล้วก็มีปุ่มตรงนี้มีปุ่ม auto off นะคะตัว off นี่คือปุ่มตัวประหยัดน้ำมันนะคะถ้าเราสตาร์ทรถปุ๊บเนี่ยระบบมันจะทำงานอัตโนมัติถ้าเราไม่ใช้เราแค่กดนะคะ ตัวไฟมันจะหายไปที่หน้าจอแต่ถ้าเราเปิดเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ค่ะเวลาเราที่เราขับไปแล้วเราเหยียบเบรกสนิทนะคะพี่ๆเครื่องมันจะดับอัตโนมัติค่ะเป็นการประหยัดน้ำมันของเขานะตัวนี้เดิมๆเลยนะคะสภาพสวยเลยเบาะแน่นๆไม่มีร่องรอยใดๆนะคะนี่ ตัวปรับกระจกอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงคนขับเป็นออโต้นะคะระบบ central lock อยู่ตรงนี้อันนี้ปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ตัวปุ่มการลื่น การถลายการล้อฟรีนะคะตัวนี้มีมาให้ด้วยนะ แอร์มีแบบนี้เลย เย็นๆเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วตักพาไปดูตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆ ให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะนี่ หัวน็อตเดิมนะสีเดิมกันเลยนะคะสังเกตง่ายๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการทำนะ รับประกันโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานกันเลยค่ะถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำนะคะพี่ๆไปซื้อไปแล้วตรวจเจอนะคะเรายินดีรับซื้อคืนนะคะ 100% เลยนะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะพี่ๆเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวฝากระโปรงตัวหัวน็อตกันเลยนะ หัวน็อตสวยเดิมกันเลยนะคะนี่ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะให้ดูกันเลยนะไว้วางใจได้เลยนะคะที่ร้านเรานะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะสติกเกอร์เดิมมอกอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยแกะทำสีกันมาเลยนะสภาพสวยเดิมนางฟ้ากันเลยนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 1,200 นะคะ เครื่อง1,200นะ เป็นเครื่องขนาด 3 สูบนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลลิตรนะจ๊ะ นี่ดูหัวน็อตต่างๆนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ จากโรงงานนะ อยู่ครบเลยนะคะนี่ ตัว mark ต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มออกมานะคะ คันนี้ซื้อไปรับประกันนะคะ ได้รถสวยเดิมอย่างแน่นอนนะ พี่ๆนะคะ ถ้าเข้าเช็คศูนย์ตามระยะนะคะ ใช้ได้ยาวๆอีกเป็น 10 ปีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันคันเล็กนะคะ ขับง่ายจอดง่ายนะคะอีโก้คาร์ของเรานะ คันนี้นะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น Mitsubishi mirage 1.2 รุ่น GLX นะคะ รถปี 2021 นะคะสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 309,000 บาทนะจ๊ะ ไมล์ 6,000 กิโลเมตรนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละ 5,400 บาทเท่านั้นนะ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อตักมาได้เลยนะจ๊ะ เข้ามาทดลองขับ หรือว่าให้ส่งรูปให้ส่งวิดีโอให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะเป็นปรึกษาไฟแนนซ์ยินดีให้คำปรึกษาทุกไฟแนนซ์กันเลยนะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ตักด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปที่ตักนำมารีวิว ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ